สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้วันที่ 5 มกราคม 2569 เดี๋ยวเรามาดูว่าดาวเกตุย้ายแล้วจะมีผลอย่างไรบ้างกับชาวราศีมิถุนนะคะ วันที่ 5 มกราคม 2569 เนี่ย ดาวเกตุจะย้ายจากราศีเมษไปอยู่ที่ราศีมีน อยู่ที่ราศีมีนเนี่ยจนถึงที่ 2 มีนาคม 2569 ดาวเกตุของคุณเนี่ย มาอยู่ในเรือนอะไร อยู่ในเรือนการงาน ซึ่งเป็นเรื่องของการงานก็ได้ การเรียนก็ได้นะคะกิจกรรมต่างๆที่คือการงานการเรียนคุณนั่นแหละ การอบรมสัมมนาก็ได้ การเดินทางไปที่ต่างๆก็ได้ ทีนี้ดาวเกตุเนี่ยในความหมายของ โหราศาสตร์เนี่ยคือเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอง สิ่งลี้ลับก็ได้ เป็นเรื่องของสิ่งที่ไม่คาดคิด และเป็นเรื่องของทางจิตวิญญาณเอง หรือเป็นเรื่องของ ธาตุลมก็ได้ค่ะ แต่ทีเนี้ย ถ้าเรามองเรื่องของสิ่งที่ไม่คาดคิดก่อนเนาะ สิ่งที่ไม่คาดคิดเนี่ยก็มองนี้ว่ามันมองด้วย2มุม คือมุมบวกเนี่ย คิดว่าจะมีสิ่งดีๆที่ไม่เกิดขึ้น โทษนะคะ สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในเรื่องของการงาน เกิดขึ้นอย่างไร บางคน คุณอาจจะไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วคุณก็ได้งานที่คุณขอ หรือเรื่องเรียนก็ได้ หรือบางคนได้ connection จากต่างถิ่นต่างแดน หรือได้ไปต่างถิ่นต่างแดนก็ได้นะคะ แต่ทีเนี้ย บริบทของแต่ละคนมันแตกต่างกันไปเนาะ ต้องบอกงี้ หรือบางคนเองเนี่ย อาจจะมีเรื่องราวอย่างอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องอีก อาจจะเป็นเรื่องการเงิน ได้การเงินจากการงานของคุณเอง ทีนี้ ที่บอกเป็นการเงินเพราะอะไร ในพื้นเดิมบางคนพื้นเดิมบางคนเนี่ย การงานไอ้ ดาวเกตุคุณเนี่ยอยู่เรือนการเงิน แสดงว่ามันต้องเกี่ยวข้องเรื่องการเงินแน่ๆแน่นอนละ แต่ของคนอื่นเนี่ย ดาวเกตบางคนเนี่ยพื้นเดิมเนี่ยอยู่คนละตำแหน่งนะ เนี่ยมันต้องไปผูกตำแหน่งนั้นเข้ามาเกี่ยวข้องตรง ด้วยเหมือนกันนะคะ หรือบางคนเนี่ย ถ้าเรามองแล้วเนี่ย คุณอาจจะได้พบอะไรที่เป็นงานเก่าๆของคุณ งานที่คุณทำ บางคนได้ทำงานที่เกี่ยวเรื่องของจิตวิญญาณ จิตวิญญาณก็บอกว่า สิ่งที่คุณรักที่คุณชอบนั่นแหละ ในใจลึกๆแล้วคุณอยากทำอะไร คุณมีโอกาสได้ทำนะ แล้วก็มันก็เป็นเรื่องของ ถ้ามันมีโอกาสได้ทำ ให้ทำ ตั้งใจทำ ค่อยๆทำกลับไปค่ะ บางคนมันอาจจะไม่พร้อมหลายๆเรื่อง อาจจะไม่พร้อมเรื่องของเงินทุน เดี๋ยวนี้มันเป็นการลงทุน มันมีการทำงานแบบที่ไม่ต้องใช้เงินลงทุนก็ได้ งานของคุณเนี่ยมันสามารถทำไปในเรื่องของ บนโลกออนไลน์ไหม เพราะพวกนี้ต้นทุนต่ำอยู่แล้วนะคะ อันนี้ดูนะ ใครที่อยากทำอะไรเนี่ย คือพูดง่ายๆบางคนน่ะจะมีความกลัวเกิดขึ้น จงก้าวข้ามความกลัวให้ได้ ถ้าคุณก้าวข้ามได้เนี่ย คุณได้ทำในสิ่งที่คุณกำลังคิดอยู่นะ เรื่องการงานไม่รู้คุณจะคิดอะไรกันอยู่อะ อยากทำอะไรกันนะคะ ค่อยๆทำไปนะ ทีนี้ถ้าเรามองในมุมลบบ้าง มุมลบน่ะที่ว่าบางคนเนี่ยมีความเครียดวิตกกังวลเกี่ยวเรื่องการงานการเรียนของคุณน่ะ วิตกอย่างไร ดูที่สถานการณ์ของแต่ละคน บางคนอาจจะมีเรื่องของถ้าคุณมีการเดินทางอะไรที่เกี่ยวกับงาน ระมัดระวังนิดนึงมันเป็นเรื่องของน้ำ น้ำในที่นี้บางทีมามองว่าถ้าเราเดินทางไปสมมตินะไปเจอน้ำท่วม มันก็ทำให้งานคุณมีปัญหาใช่ไหม อาจจะติดขัดอะไรเงี้ย อย่างเช่นช่วงเนี้ยมันก็มีน้ำทะเลหนุนอยู่ใช่ไหม บางคนไปอะไรพระรามสอง พวกสมุทรสงครามสมุทรสาครเนี่ย น้ำทะเลมันหนุนเนี่ย มันก็อาจจะส่งผลให้ได้เหมือนกัน เราก็ลองดูว่าเนี่ยเขาเรียกว่าน้ำทะเลมันเลิกหนุนยาโอเค ถ้าเลิกหนุนเราก็สามารถไปเส้นทางนี้ได้ แต่ถ้ามันมีการหนุนเกิดขึ้น เราก็เลี่ยงเส้นทางไหนที่มันไม่มีทะเล น้ำทะเลหนุนไหม ก็ต้องดูแต่คนนะคะ แต่นี่เป็นการยกตัวอย่างให้ฟัง หรือบางคนเนี่ย ก็มองว่ามันความที่ดาวเกตเป็นดาวธาตุลมเนี่ย ก็ต้องระมัดเรื่องของจากที่สูงหล่นลงมา อย่างเงี้ย ก็ระมัดระวังนิดนึง หรือเป็นเรื่องของอารมณ์ก็ได้ อารมณ์แปรปรวน อารมณ์หงุดหงิดอย่างเงี้ย มันอาจจะมีเกิดขึ้นได้สำหรับบางคนนะคะ แต่ถ้าเรารู้ตัวแล้วเนี่ย เราเองก็ต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์ให้ดีๆ ถ้าคุณสามารถควบคุมเรื่องของอารมณ์ได้เนี่ย ไม่ว่าเป็นปัญหาอะไรก็ตาม ทุกคนแก้ไขกันได้นะคะ อันนี้ต้องดูแต่คนเนาะ เพราะว่าในเรื่องราวของเรามันแตกต่างกันไปนะคะ แล้วก็บอกอย่างหนึ่งเลย สำหรับชาวราศีมิถุน บางคนน่ะ ถ้าพื้นเดิมคุณน่ะ มีเกตกุมลัคนา เกตเล็งลัคนาเนี่ย คุณมีโอกาสสื่อสารสัมผัสเรื่องสิ่งลี้ลับลี้ลับได้นะ งานคุณน่ะต้องไปเกี่ยวข้องตรงนั้นก็ได้นะคะ อันนี้ก็ต้องดูแต่คนแล้วเนาะว่าคุณจะไปเกี่ยวข้องไงกัน หรือแม้กระทั่งบางคนงานคุณเองจะเกี่ยวข้องเรื่องของวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังก็ได้นะ ให้ดูดีๆนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ก็ไว้เจอคลิปหน้า ก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิปกดติดตามกดแชร์ต่างๆ ก็ขอทุกคนอย่าพบแต่ความดีความสุขนะคะ ขอบคุณค่ะ